สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I am a Runner นะครับผม ผม A I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีว่าวันนี้เราไถไปที่หน้าเพจ Facebook กันนะ เพจ Facebook ของ Health Performance Team นะครับผมก็คือทีมงานโดยหมอแอร์แหละเขาพูดถึงเรื่องการตกหลุมพรางโซน สอง บนนาฬิกา เออ มันน่าสนใจดี เราอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับความรู้ตรงนี้ว่าเฮ้ยมัน มันตกหลุมพรางอย่างไรอะไรยังไงติดตามชมกันเลยแล้วกันครับ อย่าไปตกหลุมพรางของโซน สอง บนนาฬิกานะครับ มันทำให้เอ่อ performance เราไม่พัฒนาขึ้นนะครับ อาการมันก็คือ ค้างโซน ห้า แต่ว่าไม่เหนื่อยนะครับผมมันคือหลุมพรางที่ทำให้ร่างกายของเราอะไม่พัฒนาขึ้นนะครับ คือเรา มักจะได้ยิน หลายๆคนเตือนไว้นะว่าเฮ้ยเวลาเราวิ่งอะไรเงี้ยเฮ้ยหัวใจอย่าไปแตะโซนห้านะ เพราะว่ามันจะมีเสี่ยงเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการวูบนะครับผมเกี่ยวกับเอ่อเรื่องหัวใจทำงานหนักครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีผล เกี่ยวกับพวกระบบหัวใจระบบหลอดเลือดนะครับผมแต่แต่ผมไม่บอกว่าในหลาย ๆ กรณีเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยเราก็ไป ตกหลุมพราง โซนห้านะครับผมนะทางทั้งที่ร่างกายเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันยังปกติอยู่อะประมาณนั้นนะครับ จริงๆแล้วผมว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอๆนะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันก็คือการที่เรารู้จักตัวเองนะครับ ตอน เอ่อออกกำลังกายนะครับผมเพื่อป้องกันการตกหลุมพรางของการการไม่พัฒนาหรือว่าการหลงหลงโซนตัวเอง ตัวเอง วิ่งประมาณนี้อยู่โซนไหนนะครับผมกลายกลายเป็นว่าเราไปยึดติดกับนาฬิกาเกินไป ซึ่งค่าที่อยู่บนนาฬิกานั้นมันถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ต้องเอามาคิดกันด้วยครับ คือต้องบอกว่าการแตะโซนห้าครับผมมันสามารถเกิดขึ้นได้ เสมอๆโดยไม่ตั้งใจด้วยซ้ำนะครับผมเช่นนาฬิกาเพี้ยนบ้างเซ็นเซอร์ไม่ทำงานบ้างสายรัดไม่แน่น หรือแม้กระทั่งโซนที่เราตั้งไว้อะมันไม่ถูกต้องทุกคน เพราะฉะนั้นหลุมพรางเหล่านี้มัน อยู่ในหมู่เขาเรียกอะไรเป็น popular เป็นที่พูดถึงสำหรับคนออกกำลังกาย อยู่มากพอสมควรและก็ไม่เข้าใจในข้อจำกัดของเทคโนโลยีของนาฬิกาจน เขาไม่กล้าดัน performance ตัวเองให้ หนักขึ้นให้วิ่งหนักขึ้นมานะครับผมมันมันทำให้ ร่างกายของเราอ่ะหยุดพัฒนามันก็วิ่งได้แค่แบบช้าๆจ๊อกๆไปเรื่อยๆประมาณอย่างนั้นนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมกำลังจะบอกว่า เอ่อการหา วี โอ ทู Max ที่ถูกต้องแล้วเอามาตั้งค่าบนโซนนาฬิกาเนี่ยอันเนี้ยสำคัญเพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสหรือมี ทุนทรัพย์เพียงพอละกันก็ ตรวจเถอะนะครับผมถ้าอยากได้ performance นะแต่ว่าถ้าทุกคนถ้าเป็นเป็นสายสุขภาพอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่จำเป็นวิ่งโดยที่รู้ความหนักของตัวเองร่างกายตัวเองหนักแค่ไหนอย่างไรก็พอนะครับผมอย่าไปสนตัวเลขบนนาฬิกาที่เราตั้งมากนักครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับผมก็คืออายุเท่ากันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโซนหัวใจที่เท่ากันเสมอไปนะครับผมนะบางทีบางคนแค่เดินเนี่ยยังไม่ทันได้จ็อกอะไรเลยก็หัวใจมันขึ้นไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอย่างเงี้ยนะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมนักวิ่งที่ วิ่ง easy นะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวดูรถแป๊บนึง <laughs> นักวิ่งที่วิ่ง easy เนี่ยแล้วหัวใจไปโซนห้าแล้ว ก็ทำความเข้าใจใหม่ด้วยละกันนะครับสี่ข้อครับที่หมอแอร์พูดถึงเรื่องความสำคัญตรงนี้คือหนึ่งเลยก็คือการรู้จักความหนักในการออกกำลังกายทุกคนความหนักในร่างกายเราอ่ะคือวิธีการหาที่ดูดีที่สุดที่ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปมันคือสองร้อยยี่สิบลบอายุใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว ค่ามันเพี้ยนแล้วสำหรับตัวผมมัน ค่อนข้างที่จะเพี้ยนไปเยอะมากอยู่พอสมควรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการวัด วี โอ ทู Max ที่ถูกต้องอ่ะ เราจะได้รู้ขีดจำกัดของตัวเองของการออกกำลังกายว่าเราออกได้มากขนาดไหนในแต่ละกีฬานะครับผมค่านั้นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ วี โอ ทู Max นะแล้วเอามาแบ่งโซนย่อยๆของหัวใจนะครับ ก็จริงๆแล้ว ค่า วี โอ ทู Max เนี่ยมันมันสำคัญที่สุดเลยนะครับการแบ่งโซนของของหัวใจในการวิ่งของเราให้ถูกต้องนะครับผมเพราะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะสามารถช่วยให้เราออกกำลังกายได้ตามเป้าหมายได้ครับ แต่เราก็ไม่สามารถเอา มนุษย์ทุกคนนะมาตรวจหา วี โอ ทู Max ได้เพราะฉะนั้น ความหนักในการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ตัวกันเองนะครับผมนะเป็นสิ่งที่ทุกคนที่เข้าถึงได้นะครับผมมันมันจึงเป็นการที่การใช้ เอช อาร์ หรืออัตราการเต้นของหัวใจอะมาวัดความหนักนะครับทุกคน มันมีการเก็บข้อมูลรวบรวมเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะว่าเออแบบเฮ้ย Max เอช อาร์ ของแต่ละคนอ่ะมันควรประมาณเท่าไหร่มันสรุปสูตรได้มันคือสองร้อยยี่สิบลบอายุใช่ไหม แต่อย่างที่บอกอ่ะมันก็คือ มันเพี้ยนได้ส่วนตัวผมมาเพี้ยนไปเยอะอยู่พอสมควรเลยเลยแหละนะครับอย่างที่สองคือ จุดบอดของการใช้ เอช อาร์ บอกความหนักในการออกกำลังกายมีสองข้อใหญ่ๆที่นักวิ่งหลายๆคนเจอนะครับผมหนึ่งคือสองร้อยยี่สิบลบอายุมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับบางคนเอ่อ Max เอช อาร์ สูงกว่าอายุบางคนต่ำกว่าก็เช่นกันนะครับผมนะซึ่ง อย่างที่สองอีกก็คือว่าเรื่อง Cadillac ยิ่งร้อนหัวใจมันก็ยิ่งพุ่งเมืองไทยอากาศร้อนอยู่แล้วด้วยนะครับออกกำลังไปออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งวิ่งไปสักพักหนึ่งอะโซนมันก็ขึ้นจากสอง สาม สี่ ห้ามันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมที่เราวิ่ง easy แล้วโซนสี่โซนห้าขึ้นหัวใจมันขึ้นไปโซนสี่โซนห้าเนี่ยอย่าไปลดความเร็วนะครับผมถ้าเรายังรู้สึกสบายความเหนื่อยอยู่ที่สักสี่ถึงหก หกถึงสิบแล้วกันอะถ้าเรายังพูดเป็นประโยคได้เนี่ยก็อยากให้วิ่งต่อไปนะครับผมนะให้กำหนดความเหนื่อยของตัวเองนะครับผมไม่งั้นเราจะอยู่กับกับดักของหัวใจกลายเป็นที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องวิ่งช้ามากๆหรือแค่เดินเพื่อให้ เอช อาร์ อยู่ในโซนสองนะครับผมซ้อมมันก็พัฒนาช้าขึ้นนะครับผมประโยชน์จากการออกกำลังกายก็จะได้น้อยลงสมมุติว่าถ้าเราอยากจะเผาผลาญไขมันอย่างเงี้ยแต่เรา ซ้อมไม่ถึงเราวิ่งไม่ถึงโซนที่เราโซนสองของเราเองอะ ไขมันมันก็จะถูกกำจัดได้ช้าลงนะครับผมประมาณนี้ละกัน แล้ววิ่งจริงทำไงใช่ไหมคือ เราควรจะให้ความสำคัญกับ เอช อาร์ ลดน้อยลงละกันใช้ความรู้สึกให้มากขึ้นนั่นคือ Easy Run นะครับผมนะอยู่ที่ระดับ หกถึงสิบ หรือ สี่ถึงสิบ ประมาณนั้นซึ่งถ้าเรา talk test อย่างเงี้ยเรายังพูดเป็นประโยคได้นะอะไรเงี้ยเราเรายังร้องเพลงเป็นประโยคต่อๆกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะดีกว่าแม้ว่า เอช อาร์ มันจะ พุ่งไปโซนไหนก็ตามนะครับผมนะแต่ความรู้สึก easy อ่ะ มันก็ยังเป็น easy อยู่ดีทุกคนนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยก็ ไม่ควรงดดื่มน้ำนะก็ดื่มน้ำให้ร่างกายมันคูลเรื่อยๆให้มันสดชื่นเรื่อยๆนะครับผมนะเรา ใช้ความหนักอื่นๆมาประกอบแล้วกันนะครับผมเช่น ความเร็วในการวิ่งมาบอกความหนักในการ ออกกำลังกายนะครับมันคำนวณได้อยู่แล้วคำคำคำนวณโดยความรู้สึกได้อยู่แล้วนะครับอย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือว่าอยากให้ทุกคนทลายกำแพงการติดกับดักของโซนของหัวใจที่ เรา ใช้กันอยู่บนนาฬิกาแล้วกันนะครับผมเพื่อให้ สมรรถนะและ performance เราดีขึ้นนะครับเพราะบางครั้งอะไรที่ดูเหมือนใช่มันก็ไม่ใช่ เอช อาร์ โซนห้ามันก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะเราใช้ความรู้สึกของร่างกายดีกว่าครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอแอร์และก็ทีมงาน Health Performance Team พอดีผมไปอ่านเจอพอดีแล้วผมเออเอ้ยมันเข้าใจนะมันเก็ตนะเลยอยากจะมามาแชร์ข้อความเนี้ยให้กับทุกคนบนแฟนเพจ I am a Runner ได้ใช้กันนะครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ